สวัสดีค่ะ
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 ลูกเกดเมธานีค่ะ
กูโฟกัสไม่ทัน
บีน้ำทิพย์ค่ะ
สองสองสอง
เฮ้ยเอาลงจริงนะเนี่ย
จริงเหรอ
เออ
ตัดไป
ละคร Powerful ค่ะ
เอ่อผู้กำกับใหญ่คิดยังไงกับการแสดงนี้ครับผม
ผมคิดว่า
ไม่ไม่ไม่ผู้ผู้กำกับใหญ่คนนี้คนนี้
ผมคิดว่าไปด้วยดีครับ เพราะว่าพวกเรามีการเตรียมตัวเป็นอย่างดีครับ
อ่า
โดยการใช้เวลาประมาณสองสามเดือนแล้ว
เออจริงเหรอคะ ฝากไปถึงบีโมกับเท้านะคะช่วยไปท่องบทด้วย
ก็อย่างที่เขาพูดแหละครับ เราต้องตามเราตามบทของแต่ละคน
อ่า
สำหรับวันนี้ขอจบรายงาน
อ้าวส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 าวๆทำอะไรอยู่ครับ สวัสดีครับแม่ค้าไก่โจ๊ก มีหมูกระโจ๊กไหม
ไม่มี
เออเอามีก็ได้
เอ่อนี่ผู้กำกับใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
กำกับนี่ละครเรื่องนี้ยากไหมครับเนี่ย
ก็ไม่ยากหรอกครับบางทีเพื่อนก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้างก็สุดท้ายแล้วมันก็ต้องร่วมมือกันนะครับ
หนักใจไหมครับที่เป็นผู้กำกับเนี่ยครับ
ก็ไม่หนักใจครับงานนี้ชิวๆ
บทไหนยากลำบาก ฉากไหนลำบาก
ฉากไหนนี่คุณที่คุณคิดว่าลำบากสุดครับ
ลำบากสุดหรอ ก็น่าจะเป็นฉากฉากของบิมโบ้แหละน่าจะยากสุดนะ ก็ไม่รู้หรอกขอให้มันออกมาดีแล้วกันก็คิดว่ามันน่าจะดีนะแต่ถ้ามันไม่ดีก็ ปล่อยมันไปเถอะ ก็เต็มที่เต็มที่จนโดนด่า ขอบคุณครับ
เอ่อเบื้องหลังแห่งความสำเร็จของทุกอย่างนะครับ ไม่ทราบว่าคุณมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง พูดเลยครับพูดเลย
ทำทุกอย่างครับที่เขาไม่ทำกัน
อ๋อถ้าขาดคุณไปนี่ เอ่อถ้าขาดคุณไปนี่ทุกอย่างจะ
เสียผมไป คุณจะอยู่ยังไง
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ มิสซีนเบอร์สี่ค่ะเราเล่น เล่นเป็นเพาค่ะ เป็นน้องเล็กสุดในนางสิบสองค่ะ
บทนี้เล่นยาก
ยากมากเลยค่ะ แต่ยากน้อยกว่ามิสซีนิดนึงเราเล่นบ๊ายบาย
พูดหน่อยว่าทำอะไรอยู่
ค่ะ
ครองกัน
อันนี้ก็เป็นนั่งร้านไงครับ ไว้แบบ ถ่ายไปตรงนั่งร้านเลย อันนี้เป็นนั่งร้านไงไว้แบบพาดฉากลงมาครับผมฉากมีสามฉากก็พาดลงมา แล้วก็พอเวลาใช้ฉากแรกเสร็จก็ดึงขึ้นไป จะมีคนอยู่ข้างบนนู้นนะครับสองสามคน ส่วนฉากก็อยู่ตรงนู้นเลย
ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
นั่งแกะกระดาษหนังสือพิมพ์
แล้วก็
ชาติหน้าก็ไม่เสร็จ วันนี้นะคะมาดูวิธีเจาะ เจาะไม่ใช่ง่าย คนเจาะต้องเป็นคนอ้วนเท่านั้น คนผอมนี่แบบเจาะไม่ได้ คือลองเจาะแล้วแบบยากมาก ต้องเจาะมาแบบจากนาซาใช้พลังอย่างมหาศาลคือแบบยากมาก คนอ้วนค่ะตบมือให้น้องหยกค่ะ แน่นอนเนี่ยเป็นคนเจาะเองนะ เออแล้วแบบ ดูจากรอยเจาะก็รู้ว่างานนี้ประณีตแค่ไหนก็เจาะเจาะเจาะไปเลยเจาะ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  ก็ใส่ตะเอียงนิดนึงเนาะไม่เป็นไร
ลองเลือดดิไปลองเลือดดิ
นี่ค่ะดูดูดูเรามีสาธิตคนอ้วนเท่านั้นที่จะเจาะได้ ดูค่ะดูดูดู
มองไม่เห็น
ต้องจบจากนาซานะนาซาเฮ้ย
มึงมันลงไปอีกไม่ใช่เหรอ
โอ้โหเก่งมากโดยมีแบบประสบการณ์ที่เยอะเยอะมากตามกันได้ค่ะ อย่าลืม
บทเป็นรถเสนครับ
รถเสน
รถเสนเป็นเป็นเป็นลูกของรถสิทธิ์นะครับ ก็จะยากจะว่ายากไหมก็ยากอยู่นะครับ ครับ
ฝึกฝนมานานหรือยังครับ
ก็พอสมควรครับ ก็ก็จะพยายามให้ดีที่สุดแล้วกันมา มาช่วยมาดูกันด้วยนะครับ เล่นประมาณ บ่ายโมงนะครับ ฝากด้วยนะครับ
ทราบว่าชื่ออะไรครับ
บุตรน้ำเพชรแหวนเพชรครับ
บุตรน้ำเพชรแหวนเพชรนะครับ ชื่อเล่นชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
อาจี้
ฮาจี้นะครับ ฟังชื่อก็น่าจะฮาอยู่แล้วนะครับเอ่อไม่ทราบว่าน้องนี่เล่นเป็นบทอะไรครับ
เป็นรถเสนตอนเด็กครับ
เอ่อบทนี้เล่นยากไหมครับ
ก็ พอพอยากอยู่เหมือนกันครับ ยากอยู่พอสมควรนะ
ยากพอสมควรใช่ไหมครับผมถึงได้มาเป็นนักแสดงได้ครับ
อยู่ดีๆ teacher สนิสลีก็ให้พามาใช่ไหม
ฝากฝากติดตามมีอะไรไหมครับ
ก็ ขอ ชมให้สนุกนะครับ
เล่นเป็นอะไร
รถเสน
ซ้อมเหนื่อยไหมครับ
เอ่อนิดหน่อยครับ ไม่ค่อยพร้อมครับ
ทำไม
เจ็บครับ บาดเจ็บ
โดนอะไรมา
คัตเตอร์บาด
เป็นม้าครับ
เอาไม่ได้เป็นหม้อ
อันนี้
ไม่ใช่
เลยนะครับเล่นไม้
นะ
ตื่นเต้น ก็ก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะว่าได้แสดง ได้แสดงมาหลายรอบแล้ว ก็ รู้สึกเฉยๆครับก็ตื่นเต้นนิดนึง ไปถึงคนดูให้มาดูกันเยอะๆ
อยากถามเรื่องเสียงครับ เสียงจริงหรือลิปซิงค์
เสียงจริงค่ะ
ทำไมถึงได้เล่นเป็นคุณยายครับ
สวย
หน้าตานี่ใกล้เคียง
ไม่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 ก็ซ้อมเยอะ บทเยอะ
ไม่พร้อม
พร้อมพร้อมพร้อม
พร้อม
พร้อมก็ได้
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆนะครับ คุณยายครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มาเอ่อผมอยากสัมภาษณ์ว่าคุณนิวเล่นบทอะไรครับผม
เล่นเป็นเมลีค่ะ
ทำไมถึงได้บทนี้ครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะสวย
สวยเหรอครับ
ใช่
อีกที
มั่นใจมาก เมาให้ได้ เมาไม่เป็น
ปกตินี่กินเหล้าไหมครับ
ไม่กินค่ะ
จริงเหรอคะ
กินแต่เบียร์เอ้ยไม่ใช่
ชอบกินไก่ไหมครับ
ชอบมาก อาหารโปรดเลย อร่อยมาก
ไก่นี่เล็กหรือใหญ่ครับ เอ่อ ไม่ทราบว่าคุณวินเล่นเป็นบทอะไรครับ รับบทเป็นอะไรครับ
นางค่อมค่ะ
นางค่อมทำไมถึงได้บทนี้ครับ ค่อมจริงหรือเปล่าครับ
ไม่ค่อมไม่จริงแต่อ้วนหลังสั้นค่ะ
หลังอะครับ เอ่อ บทนี้เล่นยากไหมครับ
ยากค่ะ โดนสันทีปล่อยของของใหญ่ด้วย
ฮะ
<laughs> โอเค
ผมไม่จะถามเอา เอ่อ บอกบอกผู้ชมที่ติดการติดตามอยู่ด้วยครับ
ก็ดูดูดูให้สนุกนะคะนั่นแหละตั้งใจมห้าตั้งใจกันเต็มที่แล้ว
เล่นเป็นใย เล่นเป็นใยในนางสิบสอง
ยาย บทนี้เล่นยากไหมครับผม
ก็ไม่ค่อยยาก ค่ะเล่นเป็นน้องไพค่ะ
ไปบทนี้เล่นยากไหมครับ
ค่ะ เออยากสุดพอสมควรนะคะ ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย กูชื่ออะไรวะ
ปี
ใครชื่ออีวะ อ๋อ เป็นปีค่ะ
คุยได้ไหม
ฮะ
คุยได้ไหมเป็นคุยได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
อะไรอ่ะ
เล่นเป็นปองค่ะ ยากนะคะ มีอยู่สองประโยคอะค่ะ
ก็จะถึง
สวัสดีค่ะ คิดไม่ออกค่ะ
เจ็บฟันนิดนึงครับผม
อ่ะค่ะ รับบทเป็น ปีปีใช่ รับบทเป็นอีค่ะ เป็นอีค่ะ เป็นอี โอ้ยยากมากค่ะ บททุกบทมีความสำคัญแล้วก็ยากเท่ากันค่ะ เล่นเป็นพลายค่ะ
เป็นนักศึกษาคนที่เท่าไหร่
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้นะ
ค่ะ นางสาวธดา <laughs> คือเล่นเป็นนางยักษ์สันทีนะคะ เป็นแม่เลี้ยงของนางสิบสอง
บทนี้เข้ากับนิสัยส่วนตัวใช่ไหม
อ๋อไม่ค่ะตรงข้ามค่ะ ปกติแล้วเป็นคนจิตใจดี ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแสงเบอร์สามจากนายสิบสองไทยแลนด์ค่ะ
สังเกตนะครับ สามารถสะท้อนแสง
เป็น signature ค่ะ ถ้าเกิดไม่มีก็คนอื่นจะจำไม่ได้ สะท้อนแสงใช่ค่ะ บางทีก็อาจจะเอาโซลาร์เซลล์มาผลิตไฟที่ใช้ที่บ้านเองประหยัดไฟ
ที่เรียนเก่งนี่คือว่าสมองนี่เต็มทุกส่วนเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะตรงนี้
อ๋อแล้วกลับมาเรื่องบทนะครับเอ่อเล่นยากไหมครับบทนี้
ก็ยากพอสมควรค่ะ แต่ว่าก็ยินดีที่ร่วมงานกับทุกคนค่ะ
ทำไมถึงได้รับบทพี่บัวครับ
สูงค่ะ
สูงเข้ากับบทดีใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ เล่นเป็นของค่ะก็ฝากติดตามซื้อบัตรได้ไทยที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะ ก็แสดงที่ Conference Hall you know ใช่ปะ you know Conference Hall
นะคะ
พรุ่งนี้ก็ Final Walk แล้วก็ถ่ายทอดสดค่ะ ติดตามได้ที่ YouTube ค่ะ ก็น่าจะมีค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่